เฮ้ย ขบวนแห่สงกรานต์เคลื่อนตัวไปช้าๆบนถนนเส้นนี้ ท่ามกลางไอร้อนระอุของอากาศในช่วงกลางเดือนเมษายน นี่คือเทศกาลปีใหม่ไทยที่เวียนมาบรรจบอีกครั้งหนึ่ง รถไถของคุณสมเกียรติถูกนำมาเป็นรถนำขบวน รถที่เคยไถไร่ไถนาบัดนี้ถูกนำมาอัญเชิญพระพุทธรูปเพื่อแห่รอบหมู่บ้านให้เหล่า People ได้สรงน้ำพระกันอย่างทั่วหน้า ขบวนแห่นั้นมีทั้งคนชราแล้วก็คนหนุ่มสาวพวกเขาพร้อมใจกันนุ่งเสื้อลายดอก มาร่วมขบวนกันอย่างชื่นมื่น ดนตรีจากรถแห่ด้วยเสียงอันกระหึ่มทำให้แม่ใหญ่สำราญนั้น เดินฟ้อนจนลืมความหย่อนยานของร่างกาย ส่วนบรรดาสาวสำน้อยก็เดินโยกย้ายไปตามจังหวะดนตรี นี่คือรถแห่ของ Eat Audio คันใหญ่โตอลังการบานเพอเวอร์ ขนสาวๆแดนเซอร์มาเต็มคันรถ เสียงเหยียบกระเดื่องกลองของสุรชาตินั้นเหยียบแต่ละทีสังกะสีในรถนั้นแทบจะหลุดออกเป็นชิ้นๆ แรงสั่นสะเทือนกว่า 8.9 ริกเตอร์มันเป็นเสียงที่อลังการบานเพอเวอร์จนเจ้าหน้าที่นั้นแทบจะอดรนทนไม่ไหว หล่อนแทบอยากจะเปลี่ยนชุดแล้วก็เข้าไปยาวกับชาวบ้านในทันใด แต่ก็ได้แต่นึกในใจเพราะว่าต้องทำหน้าที่ กางเกงขาก๊วยของมณีรัตน์สีของมันได้รับแรงบันดาลใจมาจากจีวรพระสงฆ์ นี่คือกางเกงที่หล่อนใส่อย่างภาคภูมิใจในช่วงเทศกาลสงกรานต์ ที่บริเวณหน้าวัดกลุ่มวัยรุ่นซอกราวตั้งด่านสาดน้ำทำให้การจราจรนั้นเกิดการชะลอตัว นี่คือชาวแก๊งของบักบุญหลายผู้มาในเสื้อยืดสีแดง ทุกคนในแก๊งนั้นมีถังน้ำแบบมีหูหิ้วซึ่งเป็นถังขนาดเล็กที่ดูเหมือนว่าจะซื้อมาจากร้านเดียวกัน พวกเขาบรรเลงรถแทบทุกคันที่ผ่านจนน้ำแทบจะหมดถังในขณะที่ทิดเขียดผู้ขับมอเตอร์ไซค์มารอสัญญาณไฟที่ไม่มีได้แต่มองด้วยความสะท้อนใจเพราะว่าตั้งแต่เช้าจนถึงตอนบ่ายร่างกายของเขาก็ยังไม่โดนน้ำเลยสักหยด เขาได้แต่บ่นพึมพำอยู่ในใจ อย่าว่าแต่ร่างกายเลยที่ยังไม่โดนน้ำแม้แต่หำของเขาตั้งแต่เช้าก็ยังไม่โดนน้ำเลยสักหยด สมุนไพรขมต้องผสมมิวกับมิวฝาแดงสูตรใหม่ด้วยกลิ่นที่คุ้นเคยและรสชาติที่คุณเชื่อใจโอ้ไม่ต้องเติมอะไรเพิ่มให้มันจบที่เราหวานอย่างมีระดับต้องใส่รับตรามิว รับตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ บริเวณที่หน้าศาลาการเปลี่ยน บรรยากาศนั้นเงียบสงบ นี่คือภาพของโรงทานที่ดูจะผิดไปจากปกติที่เคยเห็น โรงทานแห่งนี้ปราศจากฝูงซอมบี้ที่หิวโหย กนกวันทำงานที่โรงทานแห่งนี้ด้วยความเหงาหงอย บรรยากาศที่นี่เงียบสงัดราวกับว่าไม่ใช่เทศกาลสงกรานต์ ป้ามาลีเดินเข้ามาพร้อมกับหลานสาว พวกหล่อนพกความหิวโหยมาเต็มกระเพาะ ถึงแม้ว่าโรงทานจะมีขนมจีนน้ำยาแต่ลูกชิ้นทอดดูจะเป็นทางเลือกที่ดีในตอนนี้ เพียงแค่มีผู้หิวโหยมาเยือนโรงทานแห่งนี้ก็ดูจะคึกครื้นขึ้นมาในทันใด บุญปลูกใช้เวลาในช่วงสงกรานต์หมดไปกับการนั่งชิงช้า ท่ามกลางความเงียบสงบที่วัด สำหรับคน introvert แบบเธอนี่คือช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมที่สุด เทศกาลสงกรานต์เต็มไปด้วยความวุ่นวาย การอยู่กับตัวเองไถหน้าจอคุยกับ ChatGPT มันทำให้เธอรู้สึกดีเสมือนกับมีเพื่อนในจินตนาการ ห่างออกไปไม่กี่เมตรโต้งศักดิ์กำลังจิกเศษอาหารด้วยความมุ่งมั่น คำแพงเดินเข้าไปหาบุญปลูก น้ำที่ผ่านการ reverse osmosis มาอย่างดีถูกแบ่งปันนั่นคือการผูกมิตร บุญปลูกรับน้ำไปดื่มอย่างไม่ลังเล คำแพงอยากจะขอร่วมนั่งชิงช้าเคียงข้างกับบุญปลูก มิตรภาพของพวกหล่อนนั้นเกิดขึ้นด้วยน้ำเพียงแค่แก้วเดียว แต่ตอนนี้ปัญหาใหญ่กว่านั้นคือชิงช้าที่เต็มไปด้วยสนิม มันช่างไม่เป็นใจเอาเสียเลย และทันทีที่จัดการกับชิงช้าได้คำแพงก็รีบคว้าเอาแก้วน้ำกลับมาคืนก่อนที่จะหมดแก้ว บุญปลูกขยับขาเล็กน้อยด้วยความเซ็งและหล่อนยังคงไถหน้าจอและยังคงคุยกับ ChatGPT ต่อไป บุญปลูกรู้สึกได้ว่าความเป็นส่วนตัวของหล่อนนั้นถูกทำลายลงเล็กน้อย แถมเสียงแกว่งโซ่ชิงช้าที่เต็มไปด้วยสนิมของคำแพงนั้นมันช่างบาดเข้าไปในสองรูเอียสของหล่อนมันเป็นอะไรที่ทำลายสมาธิมากๆห่างออกมาไม่กี่เมตรโต้งศักดิ์ตอนนี้ดูเหมือนว่ามันก็กำลังได้เพื่อนใหม่เช่นกัน ที่ท้ายหมู่บ้านบรรยากาศกำลังคึกครื้นเสียงเพลงโบรักสีดำดังกระหึ่มไปทั่ว สุริยันและสิรินภาพกพากระติกน้ำแบบมีหูหิ้วขับรถหายเข้าไปในซอย ในขณะที่บักบุญหลายตอนนี้กำลังเดินมุ่งหน้าไปที่ท้ายหมู่บ้าน อาวุธที่ถืออยู่ในมือนั้นทำให้ไม่มีใครสามารถเข้ามาหือได้ง่ายๆ และเสียงเพลงโบรักสีดำก็ยังคงดำเนินต่อไป บรรดาสาวแก่แม่ม่ายต่างก็เดินใส่เสื้อสีเขียวราวกับว่าพวกหล่อนนั้นกำลังเดินมาที่ท้ายหมู่บ้านเพื่อขายหัวเชื้อไซรัปเข้มข้นตรามิว สมุนไพรขมต้องผสมมิวกับมิวฝาแดงสูตรใหม่ด้วยกลิ่นที่คุ้นเคยและรสชาติที่คุณเชื่อใจโอ้ไม่ต้องเติมอะไรเพิ่มให้มันจบที่เราหวานอย่างมีระดับต้องไซรัปตรามิว รับตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ เด็กหญิงรัชนีนั้นเพิ่งรู้ตัวว่าการใส่กางเกงยีนส์เดนิมมาเล่นน้ำสงกรานต์นั้น ทำให้เวลาที่เธอโดนสาดน้ำ ความเปียกนั้นมันไม่มากพอ เธอจัดการสงเคราะห์ตัวเองด้วยการฉีดน้ำจากสายยางเข้าไปในกางเกงตัวเก่งของเธอจนเปียกชุ่มอย่างที่เธอต้องการเธอบรรจงฉีดน้ำด้วยความประณีตอย่างไม่บรรยะบรรยังโดยที่ไม่ได้สนใจว่าจะต้องใช้น้ำกี่ลิตรและเมื่อพอใจแล้วเธอก็นำสายยางนั้นไปฉีดที่กะละมังต่อ และสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นก็เป็นช่วงเวลาเดียวกันที่วิมลทิพย์ได้สตาร์ทมอเตอร์ไซค์และก็ซ้อนทีมงานของหล่อน พร้อมที่จะออกมาเลาะ หล่อนเดินทางมาถึงสถานีน้ำแล้วก็รับน้ำอย่างชุ่มฉ่ำ ในช่วงเวลาแดดร่มลมตกแบบนี้มันไม่มีอะไรที่จะต้องกังวลเกี่ยวกับแสงแดดอีกต่อไป ทำให้บรรดาสาวซำน้อยและซำใหญ่จากต่างหมู่บ้านต่างก็เดินทางมาถึงท้ายหมู่บ้านของเหลวจากบรรดาสถานีน้ำนั้นถูกบรรจงสาดเข้าใส่อย่างไม่บรรยะบรรยังมีทั้งสายยางทั้งถังและขัน ได้เวลาที่วิมลทิพย์จะพาชาวคณะออกไปร่อน ทิดเงียมหัวทองนั้นฟาดของเหลวใส่อย่างเต็มที่แต่ก็พลาดทำได้แค่กวักมือเรียกเพื่อที่จะแก้มือ เจนจิราพามอเตอร์ไซค์พ่วงข้างและขนทีมงานมาเต็มลำ รถซาเล้งที่ครั้งหนึ่งใช้ในการขับเพื่อขายไส้กรอกอีสานบัดนี้มันกลายเป็นรถโดยสารอย่างเต็มตัว น้ำมากมายที่ถูกสาดประเคนออกมาจากสถานีทำให้สถานการณ์ตอนนี้ดูจะทุลักทุเลพอสมควรสำราญจิตขับสกูตเตอร์สีเขียวมิ้นมาพร้อมกับแก๊งของหล่อนหล่อนใส่หมวกจักสานอย่างมุ่งมั่นนี่คือความภาคภูมิใจของสาวชาวไร่เจนจิราปกป้องสายตาของหล่อนด้วยแว่นสามมิติในขณะที่ร่างกายของหล่อนนั้นเปียกชุ่มโดยไร้การปกป้องหล่อนและทีมงานที่นั่งมาเป็นตัวถ่วงนั้นรู้สึกได้ถึงการตกที่นั่งลำบากจนดากเปียก ศักดาวุธมีปากเสียงกับธัญเรศก่อนที่เขาจะลงมือ สาดน้ำไปที่อภิญญาและดารณีเพื่อเป็นการระบายอารมณ์ ทำให้อภิญญาและดารณีตอนนี้สภาพของพวกหล่อนเหมือนกับเดินฝ่าพายุในช่วงมรสุมซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นไม่อาจจะรอดพ้นสายตาของแม่ใหญ่ผันไปได้ รถขนกล้วยของภูวเดชขับตรงไปที่ท้ายหมู่บ้าน เพียงแค่เห็นขบวนแห่เขารู้ได้ในทันทีว่าเขากำลังเจอสถานการณ์ที่ยากลำบาก มันเป็นสถานการณ์ที่คล้ายคลึงกับแพทริก ผู้ซึ่งตอนนี้รู้ดีว่าเทศกาลสงกรานต์นั้นเขาจะต้องหำเปียก แต่ก็ไม่เคยคิดว่าเขาจะต้องหำเปียกถึงเพียงนี้ แพทริกเดินทางมาจากเมืองวาเลนเชียประเทศสเปน เป็นเมืองที่ถือว่ามีอากาศแห้งที่สุดในยุโรปเมืองหนึ่ง เขาเป็นคนหนึ่งที่ชอบในอากาศอบอุ่นและร้อนของเมืองไทย แต่อาจจะไม่ถูกใจนักสำหรับความชื้นไหนจะความชื้นจากอากาศ แล้วก็ยังจะมาเจอความชื้นจากการเล่นสงกรานต์เขารู้สึกคันง่ามดากหลังจากเล่นสงกรานต์ผ่านไป1วัน แต่การทำประกันสังคังทำให้เขานั้นรู้สึกมั่นใจ เป็นสังคังจงทายาในทันใด แต่น้ำสมุนไพรถ้าขมต้องผสมมิว